ชาติเบอร์หนึ่ง
โอ้โหเพลงดับแล้วป้าเป้ายังค้างอยู่เลยเนี่ยป้าเป้ายังเต้นค้างท่าอยู่เลยเพลงดับไปแล้วต้องขอเสียงดังๆนะครับต้อนรับการยึดพื้นที่ฝั่งธนบุรีทั้งสิบเขตสิบคนณวันนี้ณสะพานพระรามแปดหน่อยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากโอ้โหตายแล้ว งานเข้าแล้วครับนี้
แหม เดี๋ยวนี้เขาไม่ห้อยดอกดาวเรืองกันแล้วนักการเมือง เขาห้อยทุเรียนกันแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ แต่บ่งบอกถึงความแหลมคม ดอกไม้ก็หนักเสียเหลือเกินอาฝากทีมงานหน่อยแต่ว่าทุเรียนไม่ต้องเอาให้ห้อยไว้อย่างนั้นแหละเออดีแล้วดีแล้วห้อยไว้อย่างนั้นโอเค
เดี๋ยวมันต้องขออนุญาตเอาออกเพราะมันเกี่ยวเสื้อจริงๆ
อ่าโอเคโอเคอ่าอ่าไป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 
เดี๋ยว เดี๋ยวทุเรียนสองลูกนี้ลงเวทีไปต้องได้กินนะ แกะรอไว้ก่อนเลย พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ ในวันนี้พูดถึงแล้วก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายเข้าสู่การเลือกตั้ง เหลืออีกเพียงยี่สิบกว่าวันเท่านั้นเองนะครับการเลือกตั้งวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้ มีความสำคัญกับพวกเราอย่างยิ่ง การเลือกตั้งในวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้ ผมไม่สามารถพูดเป็นอื่นใดเลยได้เลยว่า เสียงของพี่น้องประชาชนนั้นมีความหมาย เสียงของพี่น้องประชาชนนั้นทรงพลังอย่างยิ่ง ที่จะเข้าคูหากากบาทเพื่อการเปลี่ยนแปลง เลือกเพื่ออนาคตของลูกหลานเราเลือกเพื่ออนาคตของครอบครัวเรา เลือกเพื่อเปลี่ยนแปลงอนาคตรายได้ของสิ้นเดือนหน้า นี่ใกล้มากที่สุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการเข้าคูหาครั้งนี้พ่อแม่พี่น้อง สำคัญกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนไม่ได้เป็นเพียงแค่วันกากบาทเลือกตั้ง ไม่ได้เป็นวันเข้าคูหาเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเพียงอย่างเดียว แต่เป็นวันที่เราจะลงทุนร่วมกัน ลงทุนเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเราเองการลงทุนเปลี่ยนแปลงอนาคตของเราที่ลงทุนน้อยที่สุดและมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นก็คือการลงทุนเข้าคูหาและการกบาทคนที่ท่านมั่นใจว่าสามารถเป็นปากเป็นเสียงให้กับท่านได้พรรคที่ท่านมั่นใจว่าสามารถนำพาอนาคตใหม่ที่ดีขึ้นในชีวิตของท่านได้ นี่คือการลงทุนเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อสักครู่ท่านสส นิติพลผิวเหมาะ ขึ้นมาพูดเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คุณหมอวายโยอัศวะรุ่งเรืองพูดเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ผมเองเดินลงพื้นที่ มีคุณพี่ท่านหนึ่ง มาพูดเรื่องนี้กับผม เรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ผมยืนอยู่บนรถแห่คุณพี่เขากวักมือเรียกลงมาหน้าเซ็นทรัลพระรามสอง กวักมือเรียกลงมาเสร็จปุ๊บผมให้น้องก็ชิดซ้ายชะลอแล้วลงมาคุยถามว่าคุยเรื่องอะไร คุณพี่ท่านนี้บอกว่า เขาเนี่ยมีอาชีพ เงินเดือนอยู่ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท แต่เป็นอาชีพที่ต้องเดินสายออกไปทุกๆพื้นที่อยู่ภายนอกอยู่เอาท์ดอร์ตลอดเวลา คุณพี่ท่านนี้บอกว่าเรื่องตอนนี้เนี่ยเขาแพ้ฝุ่นมากๆสามีเขาเนี่ยซื้อเครื่องฟอกอากาศราคา สามสี่ หมื่นอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัว ติดตั้งไว้ที่บ้าน คือกลับไปที่บ้านเนี่ยยังไงอากาศบริสุทธิ์และอากาศดีแน่นอน แต่คุณพี่เขาพูดมาคำหนึ่งบอกว่าแต่ฉัน ไม่สามารถกั้นหายใจไปหายใจที่บ้านได้ นี่คือสิ่งที่คนไทยกำลังเผชิญอยู่ต่อให้คุณมีรายได้เรือนแสนซื้อเครื่องฟอกอากาศหลายสิบหลายหมื่นแต่คุณไม่สามารถกั้นหายใจไปหายใจที่บ้านได้และตอนนี้อากาศณเวลานี้เราไม่รู้เลยว่ามันทำลายร่างกายเราขนาดไหนคุณพี่ที่นั่งอยู่ด้านหน้าอาจจะมีอายุถึง เก้าสิบ ปีหนึ่งร้อยปีคุณพี่ด้านซ้ายอาจจะมีอายุถึง เจ็ดสิบ แปดสิบ ปีแต่อาจจะอายุสั้นลงก็เพราะว่ารัฐบาลไม่หันมาเหลียวแลวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่า แล้วถามว่า ทำไม รัฐบาลถึงไม่หันมาเหลียวแล ทำไมประเทศไทยถึงต้องอยู่แบบนี้ เอ้ยสสกายพูดแบบนี้ไม่แฟร์ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันมีทั่วโลก ค่ามาตรฐานมันเกินหลายประเทศ แต่ผมตั้งคำถามนิดเดียวว่าแล้วทำไมฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ติดอันดับต้นๆอันดับท็อปของโลกถึงอยู่ในประเทศไทย อัตราค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นพร้อมกับผลประกอบการของนายทุนร้านสะดวกซื้อบางแห่งที่รับพืชผลทางการเกษตรที่ลดต้นทุนโดยการไปเพาะปลูกอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเพราะเผาในประเทศพี่น้องคนไทยเขารู้แล้ว เขาไม่เอาและเขาต่อว่าไปแล้ว บอกอย่ามาเผาที่นี่แต่ด้วยอากาศเดียวกันเวลาอากาศมันเข้าประเทศมันไม่ได้สแตมป์พาสปอร์ตเข้ามามันเข้ามาทำร้ายเราเลยแล้วนายทุนหัวหมอพวกนี้ไปปลูกอยู่บริเวณโดยรอบประเทศเพื่อนบ้านเต็มไปหมด ประเทศไทยรับซื้อข้าวโพดมาแต่ละปีแต่ละปีปีที่แล้วแตะหมื่นกว่าล้านเข้าประเทศไทยมาถามว่าปลูกอยู่เพื่อนบ้านแต่โรงแปรรูปอยู่ในประเทศไทยถ้ารัฐตั้งใจทำจริงทำได้ไปนานแล้วไม่ต้องมาหาเสียงอยู่ทุกวันนี้หรอกคุณเป็นรัฐบาลมาแปดปีทำไมไม่ทำอยู่มาแปดปีทำไมไม่ทำทำไมเพิ่งจะมาคิดวันเลือกตั้งแค่นี้ จะเลือกตั้งอยู่ไม่กี่วันอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำนั่นโอ้โห ความคิดเยอะแยะไปหมดเลย คิดอยากจะทำขึ้นมาเชียว แต่อยู่มาแปดปีคิดไม่ได้เลย หรือมันไม่คิดวะ ตกลงมันคิดไม่ได้หรือไม่คิด หรือมันไม่ไม่เอาสมการของพี่น้องประชาชนอยู่ในหัวของการบริหาร มันไม่เคยเห็นหัวของพี่น้องประชาชนมันเห็นแต่หัวนายทุนนายทุนอยู่รายรอบสิบกว่าคนคิดแต่จะเอาผลประกอบการของตัวเองไม่เคยคิดเลยว่ารัฐเสียอะไรไปแล้วบ้าง นี่ล่าสุด ก่อนยุบสภาเพียงไม่กี่วันได้ข่าวแว่วๆว่าอนุมัติโครงการโรงไฟฟ้าไปอีกเจ็ดร้อยกว่าเมกะวัตต์ นี่ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมพูดเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปแล้วเพราะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเราที่สุด เพราะทุกวันนี้นั่งฟังปราศัยอยู่ตอนนี้ก็ต้องสูดดมอากาศเข้าไปโดยไม่สามารถเลือกได้เลย และอีกสิ่งหนึ่งที่เลือกไม่ได้คืออะไร คืออะไร ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โห นี่คนกำลังล้วงกระเป๋าเลยเอาบิลค่าไฟมาโชว์ เลือกไม่ได้เลยคืออะไรบิลค่าไฟ โอ้โห พอจะหาเสียงผมเพิ่งจะดูข่าวก่อนขึ้นเวทีเมื่อสักครู่เนี่ย พรรคที่เขาเคยเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ตอนนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาเป็นรัฐบาลหน้าเขาจะลดค่าไฟทันทีสามบาท เชื่อไม่เชื่อ เชื่อไม่เชื่อ ถ้าเชื่อก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ แล้วอยู่มาแปดปีขึ้นเอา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 โค้งสุดท้ายมันขึ้นอีกโค้งสุดท้ายมันขึ้นอีกพอจะเลือกตั้งมันขึ้นอีกแต่พอหาเสียงผมจะลดให้ได้ภายในสามบาท และผมจะทำทันทีถ้าเกิดพรรคผมได้เป็นรัฐบาลผมจะทำทันทีผมจะลดค่าไฟ และมันขึ้นหาหาแม่ ตั้งหลายบาทเนี่ยฮะ ขึ้นมาทำไม พี่น้องประชาชนวันนี้เนี่ยดีใจกลับบ้านสงกรานต์แต่พอกลับมาอีกทีสะดุ้งค่าไฟไม่เชื่อลองไปดูสิ้นเดือนนี้ เมื่อสักครู่น้องปูอัดท่าข้ามบอกว่าเลือกเลือกก้าวไกลทั้งสองใบรับรองประเทศไทยไม่เหมือนเดิมผมบอกขอเสริมอีกอย่างเลือกก้าวไกลทั้งสองใบรับรองบิลค่าไฟท่านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และเลือกก้าวไกลจะทำละจะทลายทุนผูกขาดจะแก้ปัญหาที่ต้นตอพอกันทีกับนายทุนพลังงานที่รวยเอารวยเอาติดอันดับหนึ่งของประเทศไทยภายในรัฐบาลที่แล้วเนี่ย รวยขึ้นมารวยเอารวยเอาถามว่ามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ไหมไม่มี ถามว่าขายอะไรไม่รู้ถามว่าทำมาหากินอะไรปัจจุบันเนี่ยอ๋อขายไฟให้รัฐ แล้วยังไงต่ออ๋อ ผมไม่เกี่ยวเรื่องค่าไฟแพงรัฐเก็บตังค์ประชาชน สรุปแล้วรัฐเป็นตัวกลางซื้อไฟจากเจ้าสัวนายทุนพลังงานขายให้รัฐรัฐไปขายให้กับพี่น้องประชาชนบินค่าไฟมาพี่น้องประชาชนทำอะไรได้ไหม ทำอะไรได้ไหม ได้แต่ฉีกทิ้งแต่สุดท้ายก็ต้องไปจ่ายมันอยู่ดี ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพอกันทีแก้ปัญหาที่ต้นตอใช้ยาแรงแก้ปัญหากาก้าวไกลทั้งสองใบไปทลายทุนผูกขาดทลายทุนพลังงานที่กำลังกัดกินสังคมอยู่ทุกวันนี้และผมได้ยินข่าวแว่วๆว่านายทุนพลังงานเล่นเกมสกปรก เอาเงินก้อนใหญ่ขนใส่รถไปให้นักการเมืองบางพรรคแจกจ่ายพี่น้องประชาชน นักการเมืองหัวหมอก็บอกนายทุนพลังงานบอกว่าผมแจกหัวละ สองพัน ผมชนะแน่ ไอ้นักการเมืองหัวหมอมันเอานายทุนมาหัวละ สองพัน สุดท้ายมันอมห้าร้อย เสร็จปุ๊บมันจ่ายหัวคะแนนพันห้าหัวคะแนนมันหัวหมอกว่าหักพันหนึ่ง เหลือถึงพี่น้องประชาชนห้าร้อยผู้นำชุมชนมันหักอีกสองร้อยไอ้คนไปกาเหลือสามร้อย สุดท้ายสุดท้ายคนกาได้สามร้อยได้มาสามร้อยสิ้นเดือนค่าไฟขึ้นสองร้อยเจ็ดสิบ สรุปแม่งให้เราไปเลือกมันให้กูสามสิบบาทเองเท่านั้นเหรอ พอกันทีกับวังวนการเมืองแบบเดิมๆพวกนักการเมืองรับเงินนายทุนมามาแจกให้พี่น้องประชาชนสุดท้ายสี่ปีข้างหน้ามันหลอกลวงเงินจากกระเป๋าพ่อแม่พี่น้องกลับคืนไปหมดแล้วสุดท้ายเราไม่ได้อะไรเลยเพราะฉะนั้นรอบนี้ใครแจกใครจ่ายพ่อแม่พี่น้องจับตาให้ได้กกตแจกล้านหนึ่ง จับให้ได้เอาให้อยู่หมัดรอบนี้ไม่ใช่แก้เผ็ดนักการเมืองหัวหมอนักการเมืองเกมสกปรกแต่แก้เผ็ดไอ้หัวคะแนนที่มันหักตังค์เราด้วย แหมเลียเช้าเลียเย็นเลียเช้าเลียเย็นโพสแล้วโพสอีกโพสแล้วโพสอีกกลัวลูกพี่มันมองไม่เห็น กลัวลูกพี่มองไม่เห็นมันแคปหน้าจอส่งไลน์อีกต่างหาก ส่งไลน์ไปขึ้นเงินกลัวเขาให้ไม่ครบ แล้วพี่น้องประชาชนรอบนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำให้ดีเราจะเลือกตั้งไม่ใช่แค่เพื่ออนาคตของลูกหลานไม่ใช่แค่เพื่ออนาคตของตัวเราเองแต่เราจะเอาคืนนักการเมืองพวกนี้ให้หมดและเอาคืนรอบนี้เอาคืนไปถึงหัวคะแนนอมตังด้วย นี่ผมไล่มาตั้งแต่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันล้างทำลายสุขภาพเรา ผมไล่มาตั้งแต่บิลค่าไฟที่มันล้วงเงินออกจากกระเป๋าเรา ล้วนแล้วแต่เป็นนักการเมืองที่รับใช้กลุ่มทุนทั้งนั้น พอก้าวไกลกระแสดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดีวันดีคืนล่าสุดพิธาได้อันดับหนึ่งโอ้โหอยู่วิ่งกันหัวหมุนล่าสุดพรรคก้าวไกลได้อันดับหนึ่งโอ้โหมันวิ่งกันหัวหมุนปล่อยข่าวปลอมเป็นระยะระยะ เราเนี่ยแค่จะสร้างบำนาญพื้นฐานพี่น้องประชาชน สามพัน บาทมันฟังแค่นี้มันไม่รู้จะไปต่อว่าอะไรเราไม่รู้จะไปดิสเครดิตอะไรเรามันปล่อยข่าวปลอมว่าเราจะยกเลิกบำนาญข้าราชการดูสิดู เราเนี่ยมีแต่จะสร้างรากฐานบำนาญข้าราชการให้มั่นคงและสามารถต่อยอดต่อไปได้ไม่ใช่ความฝันลมๆแล้งๆที่พวกมันกำลังทำอยู่แต่เรากำลังยกระดับบำนาญประชาชนทั่วไปหกสิบปีขึ้นไปได้ สามพัน บาทอันนี้ทำได้จริงทำได้เลยผมเป็นผู้แทนสี่ปีทำมาแล้ว รู้แล้วเงินมาจากไหน สิบสองล้านคนใช้เงิน สี่แสนแปดหมื่น กว่าล้านรู้หมดแล้วเงินมาจากไหนเอกสารส่งในสภาผู้แทนเรียบร้อยแล้วผมเองนั่งในกรรมาธิการใครเถียงกับผมว่ามาเลยเขารู้หมดแล้วเงินมาจากไหนแต่เหลืออย่างเดียวไอ้คนเป็นนายกตอนนั้นน่ะมันไม่เซ็นมันบอกไม่มีตังค์ แต่พอไอ้คนเป็นนายกวันนั้นน่ะมันมาลงพื้นที่หาเสียงมันบอกเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยกูมีตังค์ขึ้นมาทันทีเลยบอกพี่น้องประชาชนผมมันจะให้เหมือนกัน และวันนั้นมันบอกไม่มีตังค์ เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อรอบนี้เอกสารค้างอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ยี่สิบห้ารอบต่อไปเรื่องนายกพิธาไปหยิบกระดาษแผ่นเดิมเซ็นอนุมัติสั่งจ่ายทันที นี่เรื่องบำนาญผู้สูงอายุเนี่ยพูดกันให้เคลียร์เลยว่าเราจะยกระดับ และอีกเรื่อง เราหาเสียงกันโอ้โหโพลมาล่าสุดเรื่องยกเลิกการเกณฑ์ทหารมาเป็นอันดับหนึ่ง พี่น้องประชาชนหลายต่อหลายคนบอกว่าการยกเลิกเกณฑ์ทหารเป็นนโยบายที่ดีที่สุดมันเอาอีกแล้วไปปล่อย fake news บอกก้าวไกลจะยกเลิกทหารปะทู เขาจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารวันก่อนผมไปออกรายการช่องช่องหนึ่งอยู่ฝากฝั่งทางโน้นน่ะจะไปอธิบายให้ฟังว่าที่นโยบายยกเลิกการเกณฑ์ทหารของเราทำยังไง นโยบายยกเลิกการเกณฑ์ทหารเราเปลี่ยนมาเป็นแบบสมัครใจพูดตัวเลขสองตัวท่านฟังและท่านเข้าใจทันทีผมนี่อดีตทหารเกณฑ์เก่า อดีตทหารเกณฑ์เก่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นพลทหารอยู่ค่ายตรงภูปะเตมีทหารอากาศผลัดสองเนี่ย ตัวเลขที่เขารับราชการทหารที่เขาต้องการทหารปีหนึ่งสิบปีย้อนหลังเนี่ยราวๆแสนคน อยู่ราวๆนี้ คือกองทัพเนี่ยต้องการตัวเลขทหารปีหนึ่งแสนคน มีสมัครใจอยู่ค่าพื้นฐานอยู่ประมาณสี่หมื่น เพราะฉะนั้นการเกณฑ์ทหารทุกปีอยู่ในแก็บหกหมื่นตรงนี้ แต่ละปีถ้าเกิดกองทัพต้องการแสนหนึ่งมีคนสมัครสี่หมื่นก็จะเกณฑ์ทหารไปใช้ต่ออีกหกหมื่น แต่ เราบอกว่าเราปรับตัวเลขสองตัวเนี้ยขยับมาให้มันเท่ากันยกเลิกการเกณฑ์ทหารได้แล้วถามว่าสสแล้วจะปรับมาอย่างนี้ทำไงก็หนึ่งไอ้หนึ่งแสนคนนะคุณเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง ถ้าเกิดตัดออกคนเปิดประตู สองคนชงกาแฟ สามคนซักกางเกงใน สี่คนขายของร้าน พี เอ็กซ์ คุณตัดพวกนี้ออกลดลงมาลดลงมาลดลงมาตอนผมเป็นพลทหารเกณฑ์อยู่ปีห้าห้าผมรู้ดีบริษัทของผู้พันคนหนึ่งเนี่ยเปิดบริษัทคอมแมขอไป บริษัทคอมคอมกาดกาดอะไรสักอย่างเนี่ย รับทำอาชีพรปภ เอาทหารเกณฑ์เพื่อนผมเนี่ยไปเฝ้าคอนโด ไปเฝ้าคอนโดตั้งเกือบร้อยคน ถามว่าถ้าเกิดลดเรื่องพวกนี้ไอ้ที่เอาทหารไปใช้เรื่องส่วนตัวไอ้ที่เอาทหารไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวอะไรต่างๆลดลงมาพวกนี้ลดได้เท่าไหร่เราเคยถามกองทัพไปแล้วแต่เขาไม่ตอบเรามา เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราบอกให้เขาบังคับปรับลง ถ้าท่านปรับลงสักสามหมื่น เหลือเจ็ดหมื่นแล้วไปยกระดับสวัสดิการต่างๆเอาแก็บสามหมื่นที่หายไปเนี่ยงบประมาณสามหมื่นที่หายไปเนี่ยมาโยกมาเป็นสวัสดิการของคนที่จะสมัครเป็นทหาร การสมัครทหารโดยสมัครใจก็จะปรับขึ้นมาเพิ่มเติมจาก สี่หมื่น เป็น ห้าหมื่น หกหมื่น แล้วแต่สวัสดิการที่เราจะเพิ่มขึ้นสุดท้ายจะมีคนสมัครตรงตามเป้าและเผลอๆมากกว่าเป้า พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ เราอยู่ในประเทศ ที่คนอยากเป็นทหารก็ต้องเสียตังค์ ถูกไหม ใครอยากไปเรียนโรงเรียนเตรียมทหารอยากเข้าเป็นทหารอะไรต่างๆวิ่งกันหูดับตับไหม อยากเข้าไปเป็นทหารก็เสียตังค์เราอยู่ในประเทศที่คนไม่อยากเป็นทหารก็เสียตังค์ จ่ายสัสดีทีสี่หมื่นห้าหมื่นเป็นดีหนึ่งประเภทสองใช่ไหมมือนิ้วอยู่ครบแต่พอเข้ารั้วปุ๊บปึ๊บโอ้โหเป็นหอบทันที ใช่ป่ะดีหนึ่งประเภทสองจ่ายสี่หมื่นใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยู่ในประเทศที่คนอยากเป็นทหารก็เสียตังค์คนไม่อยากเป็นทหารก็เสียตังค์เรามาปรับออกใหม่ รับสมัครใจคนที่เขาอยากเป็นทหารยกระดับคุณภาพชีวิตนายทหารชั้นผู้น้อยยกระดับเงินเดือนเพิ่มอุปกรณ์ พี พี อี ที่เขาสามารถป้องกันฝึกได้อย่างเต็มที่ผมเป็นพลทหารขณะนั้นเนี่ยเขาให้ไปซ้อมยิง เอ็ม สิบหก ร้อยนัดอ่ะเซนน่ะร้อยนัดจริงแต่ยิงได้ยี่สิบอีกแปดสิบอยู่สนามยิงปืน ไอ้นี่ผมคนเดียวมันอมไปแปดสิบนัดแล้วทั้งค่ายผมร้อยกว่าคนน่ะมันอมไปกี่นัดและสุดท้ายไปขายอยู่สนามยิงปืนตังได้ใครพี่ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนโยบายปฏิรูปของเราปฏิรูปกองทัพของเราเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ทีละชิ้นทีละชิ้นที่มาต่อกันไม่ว่าจะเป็นการลดจำนวนนายพลไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกการเกณฑ์ทหารไม่ว่าจะเป็นการยกระดับสวัสดิการนายทหารชั้นผู้น้อยและมีอื่นๆอีกมากมายที่เราอยากจะให้พี่น้องประชาชนนั้นเข้าใจตรงกัน เพราะฉะนั้น วันนี้ เข้าใจตรงกันนะ เราไม่ได้ยกเลิกบำนาญข้าราชการแต่เราจะยกระดับบำนาญพี่น้องประชาชนเราไม่ได้ยกเลิกทหารแต่เราจะปฏิรูปกองทัพและยกสิทธิและเสรีภาพยกเกียรติภูมิของทหารขึ้นมาให้มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีสมกับความเป็นชายชาติทหารที่อยู่รั้วรอบขอบชิดชายแดนของประเทศไม่ได้นั่งอยู่ห้องแอร์แล้วก็มีสาวเสิร์ฟกาแฟแล้วก็มายึดอำนาจประชาชนไป เพราะฉะนั้นวันนี้ที่อยากสื่อสารณที่แห่งนี้ใต้สะพานพระรามแปดว่าเราจะปักธงฝั่งธนบุรีด้วยการนำนโยบายต่างๆไปแก้ไขไปยกระดับคุณภาพชีวิตของประเทศไทยกาก้าวไกลเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมไทยกาก้าวไกลเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยกาก้าวไกลเท่านั้นที่จะเปลี่ยนบิลค่าไฟกันได้ พ่อแม่พี่น้องขอเสียงผู้รักประชาธิปไตยและจะไปเลือกก้าวไกลทั้งสองใบหน่อยเร็ว ดังอีก ดังอีกเอาไหนใครเลือกกล้องก้าวไกลกล้องก้าวไกลขอเสียงหน่อย ใครเลือก ใครเมื่อกี้คนหนึ่งใครเลือกปูอัดปูอัดขอเสียงหน่อยเร็วด้านหน้าปูอัด ใครเลือกแอนซิลีขอเสียงหน่อย ใครเลือกน้องลีน้องลีเมื่อกี้ทิ้งตั๋วเครื่องบินเพื่อจะมากาให้อนาคตใหม่ขอเสียงหน่อยเร็ว ใครเลือกสสฝั่งธนทั้งสิบเขตสิบคนขอเสียงดังๆหน่อยครับ นี่คือฉันทามติของเราร่วมกันกาก้าวไกลทั้งสิบเขตทั้งสิบเบอร์และกาพรรคก้าวไกลใบที่สองให้รัฐบาลก้าวไกลเข้าไปเปลี่ยนประเทศไทยครับขอบคุณครับ